ลูกสมาธิสั้น ลูกไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยจดจ่อ เวลาทำการบ้านเนี่ยมีปัญหามากๆ เพราะว่ากว่าจะเสร็จแต่ละวันเนี่ยใช้เวลานานมาก ทำยังไงดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมอเช่นเคยนะคะ หมอชินตาพาเลี้ยงลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ที่ถามกันมาเรื่องของสมาธิของลูกนะคะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากๆค่ะ คุณพ่อถามว่า ลูกสมาธิสั้น ลูกไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยจดจ่อ เวลาทำการบ้านเนี่ยมีปัญหามากๆ เพราะว่ากว่าจะเสร็จแต่ละวันเนี่ยใช้เวลานานมาก ทำยังไงดีครับ ทำยังไงดีคะ อ่ะสำหรับปัญหาของการทำการบ้านในเด็กที่ไม่ค่อยจดจ่อหรือไม่มีสมาธินะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะไม่ใช่แค่เด็กสมาธิสั้นนะคะ ที่สมาธิสั้น เด็กปกติทั่วไปเนี่ยก็สมาธิไม่ค่อยยาวเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างใน สังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คุณหมอจะมาแนะนำเทคนิคการแก้ปัญหาง่ายๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองไปนำไปใช้ดูนะคะ รับรองค่ะว่าได้ผล เพราะว่าเทคนิคนี้คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านใช้ได้ผลมามากแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตสมาธิของลูกเรานะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ย การคงสมาธิไม่เท่ากันนะคะ บางคนคงสมาธิได้ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ คือสั้นยาวไม่เท่ากัน บางคนแค่หนึ่งนาทีก็ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นสังเกตก่อนว่าลูกเราเนี่ยความสามารถในการคงสมาธิในการจดจ่อเนี่ยอยู่ได้ประมาณกี่นาทีนะคะ พอเราทราบนะคะว่าระยะเวลาในการจดจ่อหรือการคงสมาธิของลูกเนี่ยนานเท่าไหร่ เราก็จะได้นำไปใช้ในการปรับพัฒนาสมาธิลูกค่ะอ่ะคราวนี้พอเรารู้แล้วนะคะว่าอ่ะลูกจดจ่อได้แบบ สองนาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนก็อาจจะห้านาทีอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าการบ้านเนี่ยดูแล้วน่าจะแบบใช้เวลานานเหมือนกัน คุณหมอก็แนะนำต่อค่ะว่า ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตั้งกฎกติกากับลูกนะคะว่าอ่า ต่อไปเนี้ยเวลาทำการบ้านนะ เราจะไม่ให้เขาทำรวดเดียวให้จบนะคะ เพราะว่าเวลาทำรวดเดียวให้จบเนี่ยสำหรับไม่ว่าใครก็ตามนะคะ เด็กสมาธิสั้นหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ เรารู้สึกว่าถ้างานชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเอ่อถ้ามันเยอะมันดูยากเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีกำลังใจอยากจะทำนะคะ หรือเราก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหรือผลัดไปก่อนอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะแบ่งซอยงานย่อยๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆให้เขาทำแล้วก็ให้เขาพักเบรกอ่ะให้เขาทำแล้วให้เขาพักเบรกอย่างเงี้ยนะคะ สัก สามสี่ เบรกเนี้ยก็ได้หรือว่า สี่ห้า เบรกก็แล้วแต่นะคะว่าการบ้านเยอะหรือเปล่าอ่ะให้เขามีเวลาเบรกว่างั้นเถอะนะคะอ่ะคุณแม่ก็ตั้งกติกาคุณพ่อก็ตั้งกติกาว่าต่อไปเนี่ยเออเราจะไม่ทำรวดเดียวนะคุณแม่ให้ทำอ่าสมมุติว่ามีสิบหน้าเนาะ ทำสองหน้าแล้วพักห้านาทีกินขนมกินน้ำวิ่งเล่นได้ตามสบายสองนาทีแล้วก็กลับมาทำนะลูกนะคะอ่าแล้วก็เหมือนเดิมทำอีกสองหน้าแล้วพักก็มาทำแบบนี้นะคะคือเราจะตั้งว่ากี่หน้าเนี่ยเราก็จะดูอิงจากความสามารถในการคงสมาธิหรือว่าความจดจ่อของลูกนะคะว่าลูกเรามีสมาธิประมาณ กี่นาทีแล้วก็ นาทีนั้นน่ะได้จะได้ประมาณกี่หน้านะคะก็ทำไปอย่างเงี้ยค่ะจนจนครบก็คือเวลาที่เด็กมีเวลาได้รีแลกซ์ได้เบรกอ่ะมันก็เหมือนเขาได้ไปชาร์จพลังแล้วก็มาเริ่มต้นสมาธิใหม่แล้วที่สำคัญนะคะเวลาที่ย่อยงานนะคะแบบทำสองหน้าก่อนมันรู้สึกดีกว่าที่เราต้องทำปุ๊บทีเดียวสิบหน้านะคะเด็กรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำโอ้โหเนี่ยเขียนไปได้หนึ่งหน้าโอ้โหห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่อีกนิดเดียวก็เสร็จล็อตนี้แล้วแบบนี้นะคะทำให้เขารู้สึกกระตือรือร้นอยากจะทำมากกว่านะคะเราก็ใช้วิธีเนี่ยนะคะว่า ให้เขาทำทีละเบรกทีละเบรกทีละเบรกที่สำคัญนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนสำคัญมากที่จะทำให้ลูกสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะโดยการที่เราก็ต้องให้กำลังใจเขาระหว่างทางค่ะไม่ต้องรอให้เสร็จก่อนแล้วค่อยชมทีเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องแบบคอยกระตุ้นคอยให้กำลังใจเขานะคะว่าเยี่ยมมากเลยพยายามดีมากเลยแม่ชอบมากเลยแบบนี้ดูตั้งใจดีนะคะชมในความพยายามชมในกระบวนการชมในความตั้งใจของเขานะคะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้เขารู้ว่าพ่อกับแม่เห็นนะว่าลูกมีความพยายามแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องนั่งประกบหรือว่าคอยดูแลใกล้ชิดนะคะเพราะว่าถ้าเราบอกว่าอ่าเบรกห้านาทีนะแล้วก็ปล่อยเขาไปเลยแล้วเราไม่ได้แบบคอยตามเขานะคะว่าถึงเวลาแล้วไม่ได้มาคอยกำกับอะค่ะช่วงแรกๆอะเด็กเขาก็อาจจะเลยเตลิดไปเลยนะคะฉะนั้นเราก็ช่วยเขานิดนึงในช่วงที่สมองเด็กยังพัฒนาไม่ดีนะคะหรือเป็นวัยเด็กเนี่ยเราก็อาจจะต้องเป็นสมองให้เขาไปก่อนพอเด็กโตขึ้นนะคะสมองเขาจะพัฒนาดีขึ้นอยู่แล้วแล้วถ้ายิ่งเราฝึกไปด้วยเนี่ยเด็กก็จะยิ่งเก่งขึ้นด้วยตามวัยด้วยนะคะอ่ะพอเราฝึกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะสมาธิของลูกจะค่อยๆเพิ่มความจดจ่อเพิ่มระยะเวลาของความจดจ่อได้นานขึ้นค่ะหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเพิ่มระยะเวลาของเบรกแต่ละเบรกได้นะคะสมมุติว่าตอนแรกแค่สองหน้าต่อไปก็อาจจะเพิ่มเป็นสามหน้าต่อไปก็อาจจะเพิ่มเป็นเบรกละสี่หน้าแบบเนี้ยนะคะพอได้ไอเดียไหมคะลองเอาไปลงมือทำดูนะคะขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะใครมีคำถามหรือว่าอยากให้คุณหมอทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้หรือว่าส่ง inbox มาก็ได้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ